เที่ยวฮ่องกงฉบับคนงบน้อย EP 2 ค่ะ เช้านี้ก็เปิดตัวด้วยวิวห้องนอนแบบสวยๆเลย ที่โรงแรมนี้เขาจะไม่ได้แจกน้ำนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะลงไปข้างล่างเราก็ต้องพกขวดน้ำมาเติมน้ำตรงนี้ค่ะตรงทางเดิน แล้วก็นั่งรถต่อไปกินอาหารเช้าที่ภัตตาคารกัน ทางทัวร์ก็พามาที่นี่เลยนะคะทุกคนเช้าวันนี้ทางไกด์ก็บอกว่าเราจะได้กินติ่มซำกันค่ะ มาถึงก็มียกมาวางรออยู่บนโต๊ะแล้วนะคะ เป็นซาลาเปากับฮะเก๋าแล้วก็ชาร้อนๆที่มีกลิ่นหอมนะทุกคนตามต่อกันด้วยโจ๊กหมูที่รสชาติเหมือนบ้านเรานี่แหละค่ะ และแน่นอนค่ะเมนูผักต้มนี่คือมาทุกมื้อเลยทีเดียว ลองชิมคำแรกนะคะ เป็นฮะเก๋าทุกคนคือจะบอกว่าอร่อยเลยอร่อยมาก และเมนูอื่นๆ ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆค่ะ คือกินแค่อย่างละชิ้นก็อิ่มมากแล้ว หลังจากที่เราอิ่มท้องแล้วนะคะ ก็เดินทางมาจนถึงวัดแรก ที่นี่คือวัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมค่ะ ซึ่งมาถึงก็ต้องซื้อธูปกันก่อน ชุดใหญ่สุดจะเป็นดอกบัวแบบนั้นนะคะ ทุกคน 98 เหรียญ แล้วก็มีชุดกลาง 50 เหรียญ และชุดเล็กที่สุดจะอยู่ที่ 30 เหรียญค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะก็จะถือเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของฮ่องกง สร้างขึ้นในปีคศ 1873 ความเชื่อของคนฮ่องกงคือวัดนี้เขาจะมีพิธีเปิดทรัพย์ก็คือจะเป็นพิธียืมเงินเจ้าแม่กวนอิมฮ่องกงแล้ววันนี้มาไหว้นะคะ หลังจากปักธูปผงธูปก็คือตกใส่มือแบบดวงใหญ่มากทุกคนไรนะคะ เราไปขอยืมเจ้าแม่กวนอิมกันต่อจากนั้นขึ้นมาที่รถนะคะ ก็เอาบัวหิมะเนี่ยทาที่มือที่โดนไป มาถึงจุดที่ 2 ของวันนี้ก็คือร้านจิวเวลรี่ค่ะทุกคนที่นี่นะคะ ถือเป็นโรงงานจิวเวลรี่ที่ขึ้นชื่อของฮ่องกงเลยค่ะเขาจะโดดเด่นในเรื่องของการเสริมฮวงจุ้ยซึ่งที่นี่นะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยว่าอยากจะช้อปปิ้งอะไร ก็จะมีพี่ๆพนักงานเนี่ยคอยแนะนำให้ค่ะ แล้วหลังจากที่เราซื้อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมีการพาไปทำพิธีใหญ่ที่วัดด้วยค่ะทุกคนก่อนจะไปนะคะ ตอนนี้เรามาต่อกันที่ร้านหยก ซึ่งต้องนั่งรถมานะคะ ก็จะมีหยกมากมายเลยค่ะ ให้ทุกคนได้เลือกกัน แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ วันนี้ทางทัวร์ของเราก็จะพาไปกินบุฟเฟ่กันค่ะทุกคน แล้วอาหารที่มีให้เลือกก็คือละลานตาการตามากๆคิดว่าคนไทยคงจะมาบ่อยนะทุกคน เพราะว่าตรงป้ายอาหารน่ะมีภาษาไทยให้ด้วย มุมเครื่องดื่มตรงนี้ก็คือต้องถูกใจใครหลาย ๆ คนค่ะ เพราะว่าหยิบได้เลยแบบไม่อั้น เตาอันนี้คือชอบมากเลยนะทุกคน เพราะว่าเขาจะแยกให้เป็นหม้อเล็ก ๆ แบบหม้อใครหม้อมันส่วนตัวไม่ต้องรวมกัน เมนูลูกชิ้นก็คือมีให้หยิบเยอะมากๆ หรือว่าจะเป็นเมนูอาหารอื่นๆ ก็มีค่ะ แล้วคือจะบอกทุกคนว่ามีข้าวผัดกับลาบด้วยเด้อ แต่ที่ถูกใจวิวเลยก็คืออันนี้ค่ะทุกคนมุมผักแล้วก็มุมเห็ดต่างๆ นานานะคะตักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปตักน้ำจิ้มกันค่ะ จากนั้นก็เริ่มกินกันได้เลยนะคะ ตามอัธยาศัยแต่จะบอกว่าหมูอะค่ะ ทุกคนจะเสิร์ฟให้คนละ2ถาดนะคะ นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่เราสามารถตักเองได้แบบบุฟเฟ่ต์ที่ทุกคนได้เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้เลยอิ่มเรียบร้อยนะคะวิวก็เดินไปหยิบไอติมแล้วก็น้ำผลไม้มา ซึ่งก็ดีเหมือนกันนะคะ ตัวไอติมเนี่ยมาเป็นแบบถ้วยๆให้หยิบง่ายๆในส่วนของเรื่องรสชาตินั้นทุกคนรสช็อกโกแลตก็คือช็อกโกแลตปกติวานิลาก็วานิลาบ้านเราเลยค่ะ น้ำผลไม้ก็อร่อยดีทั้งสองรสกินแล้วสดชื่นกินอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อกันที่วัดหวังตาเซียนเลยค่ะทุกคน เดินทางมาถึงหน้าวัดนะคะ ทางไกด์เนี่ยก็สอนให้เราเนี่ยลูบท้องปี่เซียะค่ะขอเงินขอทองให้มากองที่เรานะคะก็ลูบเนี่ยให้ลูบทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอ่ยชื่อเราด้วย หลังจากลูบเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้มาตีที่ก้น 3 ครั้งแล้วก็บอกปี่เซียะว่าให้จำเราเอาไว้ด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเดินขึ้นวัดกันค่ะทุกคนที่วัดก็คือมีบันไดเลื่อนด้วย เดินมาถึงข้างบนนะคะ เราก็จะเจอกับปีนักษัตรไกด์เนี่ยก็จะสอนให้เราไหว้นะคะ ตามปีเกิดของเราเลยไหว้เสร็จนะคะ ก็ทำการไหว้บริวารขององค์แชก กงและไหว้องค์แชกงก็เอาธูปเนี่ยไปปักได้เลยค่ะ
แล้ว
หลังจากนั้นเดินมาอีกหน่อยที่ด้านข้างก็จะเจอกับเจ้าแม่กวนอิมพันมือค่ะทุกคนคือรู้สึกปลื้มปิติมากที่ได้มาไหว้ค่ะ
อันนี้
เดินต่อมาอีกนิดนึงเราก็จะเจอกับเทพเจ้าหยุนโหลนะคะ ที่เอาไว้ขอเนื้อคู่นะคะ
ทางไกล
อันนี้ชื่อพี่โจแอนก็สอนทำมือแล้วก็สอนไหว้นะคะทุกคนที่มีเนื้อคู่อยู่แล้วก็ขอให้รักกันยืนยาวยังไม่มีเนื้อคู่ก็มาขอได้เลยค่ะ
ก็ สำหรับคน ที่
อันนี้วิวไหว้เสร็จนะคะ ก็มาให้พี่โยไหว้ต่อ ก็สลับกันถ่ายค่ะทุกคน หลังจากที่เราขอพรกันครบเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็นั่งรถมาต่อกันที่วัดแชกงหมิวค่ะที่มาถึงนะคะ
ค่ะ
เราก็ทำการซื้อธูปกันก่อน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยวิวซื้อชุดเล็กประมาณ 30 เหรียญค่ะ มาขอกับองค์พ่อแชกงนะคะ ขอได้ทั้งการงานการเงินโชคลาภความรัก เดินเข้ามาถึงด้านในนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการตะการตามากๆถึงนะคะ
ไปถึง
พี่ไกด์ของกรุ๊ปวิวเนี่ยเชิญซินแสมาทำพิธีใหญ่ให้ด้วย
ก็
ให้เราเตรียมของเสริมฮวงจุ้ยที่ซื้อมาจากร้านจิวเวลรี่วางใส่ถาดให้ซินแสเนี่ยสวดทำพิธีให้ค่ะ
มาวาง
ก็คือเป็นทริปที่มาแล้วรู้สึกว่าคุ้มมากๆ เมื่อทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยสวมใส่ของเสริมดวงเสริมฮวงจุ้ยที่เราซื้อมาได้เลย แล้วก็ไปทำการหมุนกังหันนะคะ จะมีทั้งหมด 2 ฝั่งเลยจะเป็นกังหัน 4 ใบแต่ละใบเนี่ยก็จะหมายถึงเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงโชคลาภแล้วก็เงินทองค่ะ
ซึ่งแต่ละ
แล้วพอเราหมุนกังหันแต่ละฝั่งเสร็จค่ะ ก็ให้ทำการตีกลองที่อยู่ด้านข้างด้วยนะคะ จากนั้นเราก็เดินทางไปกันต่อค่ะทุกคนวัดนี้ก็จะเป็นวัดที่วิวตั้งใจมาเลยชื่อว่าวัดไซกงค่ะเป็นวัดที่มีองค์แชกงองค์เก่าแก่ที่เรียกกันว่าวัดกังหันลม
ซึ่ง มี ค่ะ แก่
ซึ่งองค์แชกงของวัดนี้มีอายุกว่า 400 ปีค่ะ และสาเหตุที่วิวอยากมาที่วัดนี้นะคะวิวเคยตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับองค์พ่อแชกงเอาไว้ได้บอกไว้ว่าถ้าวิวขอได้ตามที่วิวปรารถนาวิวจะมาไหว้องค์พ่อถึงฮ่องกงค่ะวันนี้ก็คือสมปรารถนาแล้วก็มาตามสัจจะวาจาที่ได้เอ่ยไว้ที่เห็นอยู่เบื้องหลังวิวนี้นะคะ
ค่ะ และ หา และ และ
ก็จะเป็นองค์พ่อองค์ที่เก่าแก่ที่สุดค่ะสำหรับการมาทริปนี้นะคะ
ค่ะ
ก็บอกได้เลยว่าอิ่มบุญอิ่มใจแบบสุดๆ และหลังจากที่วิวได้ไหว้องค์พ่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทำการหมุนกังหันก็จะมีให้ทั้งสองฝั่งเหมือนเดิมค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
เสร็จ
เราก็ไปนั่งรถกันต่อวันนี้ทางทัวร์ก็พาเราไปปล่อยเดินช้อปปิ้งกันไปเลยค่ะทุกคนที่ย่านนี้นะคะ
บ่าย ซึ่ง
เขาจะเรียกกันว่าจิมซาจุยระหว่างนี้ก็มีคนมาแจกทิชชู่นะคะเขาบอกว่าเป็นกระดาษทิชชู่หอมค่ะ
ซึ่ง
ระหว่างที่คนอื่นเขาไปช็อปกันนะคะ เราก็เดินหาของกินดูตามรีวิวในเน็ตนี่แหละทุกคน
ก็
แล้วก็เดินหาของกินไปเรื่อยๆ จนมาเจอร้านนี้ค่ะทุกคนร้านที่อยากกิน แต่คนเยอะมากเลยอดนะคะ สุดท้ายมาจบที่ชานมไข่มุกคือคิวนานมากทุกคน
แล้ว
ชานมไข่มุกที่รอคิวเกือบชั่วโมงสรุปว่าเลยอดหาอะไรกินนะคะ ถึงเวลาต้องกลับโรงแรมกันแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ
แต่
เพราะรอบๆโรงแรมเนี่ยก็จะมีของกินที่วิวพักเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้านะทุกคนคือวิวขออภัยวิวจำชื่อสถานีไม่ได้อนุญาตถ่ายป้ายให้ดูแล้วกันนะคะ
โรงแรม แต่ ขอ
โอเคค่ะ
โอ
หลังจากที่เราเดินงมมาเรื่อยๆนะคะ มาเจอย่านของกินแล้ว ซึ่งมีของให้เลือกเยอะ มากๆทุกคนสุดท้ายนะคะ
แต่
ก็มาหยุดที่ร้านนี้เลย เพราะว่าราคาน่ารักสุดแล้วค่ะ มีตั้งแต่ 50 กว่าเหรียญไปจนถึง100กว่าเหรียญเลยนะคะ ก็สั่งกันไปคนละ1เซตนะคะ ทุกคนค่าเสียหายก็อยู่ที่ 144 เหรียญค่ะ ที่วิวสั่งมาจะเป็นเมนูหมูกับกุ้งนะคะ จานใหญ่ๆแบบนี้ด้านหลังนะน้องเขาจะเป็นผักนะ แต่รสชาติก็ถือว่านัวใช้ได้เลยค่ะ ตัวซุปมิโซะเนี่ยบอกได้เลยว่าอร่อยมากรสชาติคือเข้มข้นมากเสร็จออกมาข้างหน้านะคะ
กิน
ก็มาเจอกับร้านชาไข่มุกจัดไปอีกหนึ่งแก้วค่ะ
ก็
หลังจากนั้นนะคะเราก็กลับโรงแรมกันเป็นวันที่เดินเยอะมากๆค่ะ
วันนี้
ก็ขอตัวทุกคนไปนอนก่อนนะคะ จบด้วยวิวสวยๆของเมืองฮ่องกงแบบนี้เลยพรุ่งนี้เจอกันอีกวันค่ะ